ก่อนเริ่มเกมไปที่ว่าใครชนะในเกม
สเปอร์สเปอร์
ชนะเท่าไหร่
สองศูนย์
นี่ผมเจอมาสคอตของทีมเลสเตอร์ผม ทีมเลสเตอร์ นี่ นี่ครับผมมาแล้วนี่ เฮ้แฮร์รี่เคน ตอนนี้กำลังเดินขึ้นนะครับนะครับผมก็เกม delay ไปสักพักนะครับผมเพราะว่าฝนมันตกเสียงคัญนะครับผมตอนนี้เขาลองทาสีอยู่นะครับผมนี่ ทาสีอยู่นะครับนี่ หลังจากที่เกมนี้ผ่านไปประมาณสี่สิบนาทีก็ ต้องคลานะครับ จะมาทำอะไรกันนะพ่อ
สเปอร์
ใช่ครับวันนี้เราเชียร์
เราเชียร์ไทยแลนด์
ผมเชียร์สเปอร์ครับผม
ซื้อเตรียมไว้เลยพี่ฝนมามืดแล้วจ้ะ
เดี๋ยวผมจะมาสเปอร์กับเลสเตอร์ครับผม นู่นนับรถเลสเตอร์ขับไปนู่นแล้ว ตอนเราลงมาเนี่ยสเปอร์มาไอเลสเตอร์มาพอดีเลยนะโอเค เราเลยจะเข้างานกันนะ นี่เราก็เข้ามาข้างในแล้วอันนี้คือร้าน ของสเปอร์นะผม ก็เป็นร้านโอเค เด็กเก่าลิเวอร์พูลนะครับคอนเนอร์โคดี้ นี่แฮร์รี่มิง อันนี้ก็เด็กเก่าสเปอร์เหมือนกันนะ โอเคปะเดี๋ยวเดินเข้าในกัน เดี๋ยวเดินดู ครับมาสคอตของทีมเลสเตอร์นะครับนี่ มาสคอตของทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับนี่ เจอแต่เลสเตอร์นะครับ เชียร์แมนบิลลี่ฮอล มีริคาโดเปเรล่านะครับ เจอปัญหานิดหน่อยผมก็คือฝนตกนะตอนนี้ เราตกหนักพอสมควร เราจะอยู่หน้าร้านเลสเตอร์นะครับผม ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวสักพักผมจะเข้าสนามแล้วนะโอเค ไปเข้าสนามกัน พ่อเป็นไงบ้างครับ โอเค พ่อดูชิวมากเลยดูผมดิ มาแล้วเข้าในเราเข้ามาในสนามบอลแล้วนะครับนี่ นี่ นี่ครับผม อากาศดีมากเลยนะ โอ้ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะครับตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับผม
เห็นคบเพลิงเลยถ้าเธอดูถ่ายทอดสดช่องสามนะ
ที่นั่งตรงนี้นี่คือ ที่นั่งตรงนี้นี่คืออยู่ฝั่งสนามฮอปเปอร์นะครับซึ่งผมมองมองฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเห็นไอ้
เนี่ยคบเพลิง
อาจารย์ฟุตบอลด้วยนะฮะโอเค
ช่องสามถ่ายทอดสดนะเธอดูเนี่ย
เดี๋ยวผมผมหันให้ดูเนี่ยผมกำลังดีนะครับนี่ ฝนก็จะตก ตอนนี้
มาผมด้วยแม่หน่อย
ตอนนี้นักบอลน่าจะ ใกล้ลงสนามแล้วนะฮะโอเค ก่อนเริ่มเกมปอยคิดว่าใครชนะ ทำเสียงก่อน
ติดก่อนที่เอาใหม่
ก่อนเริ่มเกมปอยคิดว่าใครชนะในเกมเนี่ย
สเปอร์สเปอร์
ชนะเท่าไหร่
สองศูนย์
ผมก็จะเปิดกันแต่ว่าอ่ะสามหนึ่งพอ เผื่อไว้ก่อน โอเคตอนนี้
เดี๋ยวมาดูกันมาดูหลายหลังเกม
เดี๋ยวดูกันว่า จะตรงตามนี่ไหมสองศูนย์สามหนึ่ง จะดูว่าจะตรงไหม นะครับผมก็เกม delay ไปสักพักนะครับผมเพราะว่าฝนมันตกเสียงคัญนะครับผมตอนนี้เขาลองทาสีอยู่นะผมนี่ ทาสีอยู่นะครับนี่ ตอนนี้จะจะไม่เริ่มเตะนะครับต้องทาสี ต้องทาสีใหม่ไปสักพักโอเค ก็ก็ต้องรอไปก่อนนะครับผม เนี่ยผมนักบอลตอนนี้เราก็มาแล้วนะฮะ แต่ขอพายภาพเบลอหน่อยไม่ค่อยชัด นี่นี่นี่ นี่ครับผมมาแล้วนี่ เฮ้แฮร์รี่เคน ตอนนี้กำลังเดินขึ้นครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นนักเตะเดินลงมาสนามแล้วครับนี่ ขอไปที่ภาพไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้ของของสเปอร์นะครับ ส่วนนั้นเป็นของของเลสเตอร์ซิตี้ จะดูที่จอใหญ่ครับ นี่เขาเดินไปรอบๆครับ
ไม่ใช่ว่ายกเลิกแล้ววอ มันเหมือนไม่เสร็จ
A few minutes later.
ก็แบบว่าหลังจากที่เกมนี้ผ่านไปประมาณสี่สิบนาทีก็ เขายกเลิกเกมแล้ว พันห้าเหมือนมาเสียทีวะ เชฟเลยนะ สภาพสนามพ่อมันก็เหมือนกับว่าเขาต้องทาสีแกนที่ผมเห็นไป เกมไม่โดนยกเลิกครับ ผมถ่ายไปกันให้ดูแล้วกันนะ ตรงนั้นคือแฟนสเปอร์ อืม ยกเลิก แข่ง มาไอสนามโซนนี้นะผมโซนเนี้ย ราคาก็น่าจะสองพันกว่าๆเลยครับ ตอนนี้ขึ้นติดขอบเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่ามันจะเลื่อนแต่ว่าเราเราไปดูขอบริมก็ได้ นี่ ริมสนามเลยนะนี่โอ้โหอันนี้ใหญ่ โอเคเรามาริมกับคือบรรยากาศสนามมัคลา อันนี้พีคมากตรงที่ว่าแบบมันโดนเลื่อนเพราะว่ามันเปียก ฝนมันตกนะฮะแล้วมันก็ต้องเลื่อน จัดมันก็ต้องยกเลิกแข่งนะฮะ ซึ่งรถรถของสเปอร์อยู่ตรงนู้นนะโอเคเดี๋ยวจะไปดูรถสเปอร์กันนะครับ โอเคนี่ก็สนาม ใครไม่เสียเงินหลักหมื่นนี่กูโคตรเสียดายแทนนะ พาไปดูรถบัสของทีมสเปอร์กันนะฮะนู่นอยู่ตรงนู้นโอเค แม่ง โดนเลื่อนโคตรเซ็งเลยวะรถบัสของทีมสเปอร์นะผม โอเคเราก็มาส่งสเปอร์กัน โอเคครับตอนนี้เราก็
นี่ไปดูเสื้อไหมล่ะติดขายกันไหม
เออ เออเราไปดูโอเคตอนนี้เราก็ ก็ยกเลิกนะครับผมก็บอกเขารู้สึกว่า
เสียดายเสียดายครับ แต่ในเมื่อเขายกเลิกเราก็ต้อง
เราก็ต้องทำตามนั้น
เราก็ต้องยอมรับในเมื่อ
เนี่ย
คน
ส่วนสนามเนี่ย ที่มันสนามกีฬาระดับประเทศแล้วนะ ยังแบบ น้ำท่วม เสียดายจริงเราไม่ได้เห็น เราไม่ได้เห็นพวกนักเตะลงเล่นน่ะ เราเห็นแค่เขาเดินผ่านแต่ก็ดีใจแล้วนะที่ได้เจอ เจอ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ อย่าลืมผมกดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ตัวผมแล้วก็ หลายคนที่เสียบัตรในเกมนี้ด้วยนะ แล้วอย่าลืมตามไอจีทวิตเตอร์ผมด้วยนะผม แล้วก็มีแอปเพจด้วยนะผมจะให้ดู แล้วก็มี TikTok ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ ผมฝนตกวันนี้ตกหนักพอสมควรเลย แม่ น้ำท่วมกินไม่แปลกหรอกว่าทำไมสนามเขาถึง ยกเลิกแข่ง